อันยังค่ะทุกคนอยู่กับช่อง soowa นะคะ วันนี้ว่าจะมารีวิว ร้านอาหารในมฟลกันนะคะทุกคน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปเนี้ยมาจากคอมเมนต์หนึ่ง จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็คิดว่า คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับน้องปีหนึ่งด้วยเพราะว่าตอนวามาใหม่ๆก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยก็ลองกินไปทั่วเลย จริงๆก็คงจะรีวิวทุกร้านให้ไม่หมดเพราะว่าขนาดอยู่ปีสองเราก็ยังกินไม่หมดเลย ก็จะรีวิวร้านที่กินบ่อยๆอะไรพวกนี้ให้นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ลิ้นมัน based on วาไง ก็คือแบบรสชาติมันก็ based on เราอะ มันไม่มีตัวอ้างอิงอะเนาะว่าแบบร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ มันคือแบบความชอบของเราคนเดียว ก็ถ้าคนอื่นมากินก็คงไม่รู้สึกเหมือนเรา get feel ไหม ก็ เผื่อใจไว้เพราะว่า <laughs> มันคือความชอบของเราเหมือนกัน เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปร้านแรกกันเลยดีกว่า ร้านแรกก็จะเป็นครัวลำดวนนะคะ ตอนนี้เรากำลัง จะเดินไปร้านครัวลำดวนเนี่ยเป็น ร้านที่ใกล้ที่สุดสำหรับน้องปีหนึ่งที่มาแบบอยู่หอลำดวนอะไรเงี้ยเนาะ แต่ถ้าไปอยู่หอ F ก็จะเป็นที่อื่นอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมารีวิวครัวลำดวนให้ เป็น ร้านแรก เป็นที่แรก นั่นแหละ นี่ก็จะเป็นครัวลำดวนนะคะ ก็จะเป็น ร้านที่อยู่ติดกับลำดวน3ที่สุด น่าจะใช่ น่าจะลำดวน3ใช่ <laughs> หอลำดวน3นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลย
มาเริ่มกันที่ร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ร้านแรกชื่อว่าร้านส้มตำยำแซ่บนะคะ ขอออกตัวก่อนว่าวาเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้ ร้านนี้เป็นร้านส้มตำที่อร่อยที่สุดในมอเลย เพราะว่ากินอยู่ร้านเดียว ร้านที่2ร้านลำดีข้าวราดแกง ร้านนี้เป็นพวกอาหารตามสั่งนะคะ เป็นร้านเกินเกิน บางอันเค็มเกิน บางอันหวานเกิน บางอันก็พอดี แล้วแต่เมนูที่สั่ง แอบบอกว่าพวกไข่เจียวร้านนี้เนี่ยทำอมน้ำมันมาก แต่รวมๆแล้วร้านนี้ก็ทำอาหารอร่อยหลายเมนูเลย
มาต่อกันที่ร้านที่3ข้าวหมูกรอบ999อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ร้านนี้แล้วแต่วันนะ บางวันก็อร่อย บางวันก็เฉยๆ แล้วแต่เมนูด้วยแหละ ถ้ามาลำดวนแล้วอยากกินพวกไข่เจียวไข่ดาวอะไรเงี้ย แนะนำร้านนี้เลย ที่ต่อไปนะคะ เราก็จะไป โรงอาหารD1คือว่าลืมบอกไปว่าตั้งแต่ต้นคลิปว่า <laughs> เราจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆเนาะตอนกินอะไรเงี้ย มันก็จะแบบขัดมูดนิดนึงแต่แบบ ว่าไม่สามารถถ่ายรีวิวทุกร้านอาหารในวันเดียวได้เข้าใจปะ ก็ เดี๋ยวต่อไปเราจะไป กันที่โรงอาหารดีหนึ่งกัน เราก็จะนั่งรถเจมไป นะคะ ไปเจอกันที่ดีหนึ่งเนาะ และนี่ก็คือโรงอาหารดีหนึ่ง นะ ก๋วยเตี๋ยวพิมพา number one ของดีหนึ่งอร่อยที่สุดร้านในดีหนึ่งอ่ะ
เมนูนี้ก็อร่อยค่ะ แต่ยังไม่คนนะ
ยังไม่คนนะ ร้านพิมพาเหมือนกัน
ใช่ นั่นด้วย
นั่นด้วย FC พิมพาค่ะ เฮ้ยต้องขายเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเหรอเว้ย
อูอาอูอา
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยมันไม่เห็นหน้า
ต้องไปใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะ ก็พี่เอิร์กเขาตั้งอย่างนี้เนาะเขาตั้งแบบสูงสูงเอียงเอียงแบบ
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เห็นหน้าก็ได้ เนี่ยไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวเลย
มาพบกันที่ร้านแรกนะคะ ร้านแรกมีชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวพิมพา ร้านนี้ว่ายกให้เป็น the best ของดีหนึ่งเลย จากใจคนที่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ พอได้กินร้านนี้เข้าไปก็คือชอบสุดๆ มาลองทานกันได้นะคะ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านต่อมาร้านมนทนาข้าวราดแกง ร้านนี้ก็ตามชื่อเลยเป็นร้านข้าวราดแกง เน้นรสชาติที่ทุกคนสามารถทานได้ เมนูที่เผ็ดเลยไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ คนไม่กินเผ็ดแบบวาเลยถูกใจสิ่งนี้ ส่วนเรื่องรสชาติก็ถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่ ร้านต่อมาร้านที่3กับร้านที่มีชื่อว่าขาหมูฮ่องเต้ ร้านนี้ยืนหนึ่งเรื่องขาหมูอร่อยสุดๆ เน้นให้หนังเยอะๆ สวรรค์ของคนชอบหนังเลย นอกจากนี้น้ำซุปร้านนี้ก็เป็นน้ำซุปสาหร่ายที่วาชอบมากอีกด้วย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ว่าจะพาทุกคนไปรีวิวโรงอาหาร E2 คือโรงอาหารที่ ร้านอาหารอร่อยเยอะมาก คือแบบ I love โรงอาหาร E2 สุดๆ ไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเจมกันนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่โรงอาหาร E2 โรงอาหารที่ร้านอร่อยเยอะมากๆ เริ่มกันที่ร้านแรกกันเลยดีกว่า ร้านนี้มีชื่อว่าร้านข้าวมันไก่5ดาว ร้านนี้เป็นร้านประจำร้านโปรดของวาเลย ทุกเมนูคืออร่อยสุดๆ ข้าวไก่กับสดร้อนๆ ยากที่จะอดใจไหว
เคยฟังกันบ้างไหม
ร้านต่อมากับร้านที่มีชื่อว่าครัวเอกไซต์ร้านนี้ค่อนข้างราคาสูง แต่ถ้าเทียบกับปริมาณและคุณภาพถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ร้านนี้เน้นให้เยอะสมชื่อร้านเลย ร้านนี้ก็อร่อยสุดๆ ทั้งซอสทั้งไก่อร่อยแบบลงตัว
นำเสนอข้าวไก่ซอสโคชูจัง จากร้านแรก
ร้านต่อมากับร้านที่มีชื่อว่าครัวอร่อย ร้านนี้ก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งทั่วไป แต่มีเมนูเพิ่มมานิดๆหน่อยๆ ส่วนตัวคิดว่าร้านนี้ก็อร่อยไม่แพ้ร้านอื่นๆเลย
ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับการรีวิวร้านอาหารในมฟลก็ จริงๆมีหลายร้านอาหารเลยที่วาไม่ได้ไปรีวิว เพราะว่า วากินอยู่แค่นี้ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะคะที่แบบรีวิวให้หมดไม่ได้ นะ ก็ยังมี2สถานที่ด้วยที่ยังไม่ไปรีวิว โรงอาหารเลยก็คือละ E1 กับอีกที่หนึ่งวาจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร ก็จะขอแนะนำร้านอาหารเด็ดๆ3ร้านเลยดีกว่าว่าแบบ มาจะต้องกินนะอะไรเงี้ยเพราะมันอร่อยมาก ก็จะมีครัวเอกไซต์แล้วก็ ไก่5ดาว แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวพิมพาแนะนำ ไปกินกันได้นะคะแล้วจะไม่ผิดหวัง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย